Three, two, one.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการการพูดให้ความรู้ Knowledge Management และ Learning Organization พบกับดิฉัน นางสาวสุภาวีร์ เยาว์ธานี พิธีกรดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปพูดให้ความรู้ เราอยากจะแนะนำพิธีกรสุดหล่อ สุดเท่ สุดอลังการของเราก่อนค่ะ ไปกันเลย
สวัสดีครับผมนายกิติพงษ์ฟ้าวลมนภาเป็นพิธีกรสุดหล่อสุดเท่สุดอลังการในการนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็จะมาพูดถึงความหมายของการจัดการความรู้นะครับ การจัดการความรู้นะครับเป็นการรวบรวมและ การจัดระบบ ที่มีอยู่ในองค์กรนะครับผมเพื่อให้ทุกคน สามารถเข้าถึงและใช้ความรู้นั้นในองค์กร อย่างมีประสิทธิภาพได้นะครับผม โดยเป็นเครื่องมือที่ช่วยสร้างรวบรวมจัดระบบเผยแพร่และถ่ายโอนเพื่อให้สามารถนำไปใช้ได้ทันทีหรือทุกสถานการณ์นะครับผม ทำให้องค์กรบรรลุเป้าหมายและกลายเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ตัวอย่างของการทำในองค์กรได้แก่ การจัดแบ่งปันความรู้ที่เป็นประโยชน์ และการจัด คอร์สเพื่อเรียนรู้ ทักษะใหม่ๆครับผม ต่อไปนะครับ ความสำคัญของการจัดการความรู้นะครับผม หนึ่งนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพการเข้าถึงข้อมูลและ ความรู้ที่ต้อง ช่วยให้พนักงานสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผมสอง การตัดสินใจที่ดีขึ้น การมีข้อมูล รองรับทำให้การตัดสินใจมีความแม่นยำมากขึ้น สามนะครับ การกระตุ้นนวัตกรรม การแบ่งปันความรู้และไอเดีย ช่วยเสริมสร้างความคิดที่สร้างสรรค์และนวัตกรรมนะครับผม สี่ลดการสูญเสียความรู้ การจัดการความรู้ช่วยแบ่งปัน ป้องกันการสูญเสียความรู้ เมื่อพนักงานลาออกหรือ เปลี่ยนตำแหน่งนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาทำความรู้จักกับประโยชน์ของการจัดการความรู้นะครับ มีทั้งหมดดังนี้นะครับผม หนึ่ง ทำให้เกิด การตัดสินใจที่ดีมากกว่าเดิมครับผมสอง ทำให้ง่ายที่จะพบแหล่งข้อมูลที่สำคัญครับผม สาม ทำให้เกิดการใช้ซ้ำความคิดเห็นของเอกสาร 4. ไม่ทำให้เกิดการทำงานที่ซ้ำ ก็จบไปแล้วนะครับกับความหมายความสำคัญแล้วก็ประโยชน์ของ การจัดการความรู้นะครับผม ต่อไปก็ขอเชิญพบกับพิธีกรสุดหล่อสุดเท่สุดอลังการคนต่อไปเลยครับผม
ครับ ผมพิธีกรสุเทพสุนทรครับ ผมนายสิริมุนีวันนี้จะมาบอกเรื่องประเทศของ L.O นะครับผมข้อที่หนึ่งนะครับ ความรู้แบบฝังลึกเป็นความรู้ที่ไม่สามารถอธิบายโดยใช้คำพูดได้นะครับ มีหลักฐาน การกระทำและประสบการณ์ครับผมมีลักษณะเป็นความเชื่อภาษาและตัว อัตชีวะนะครับผมข้อ2ความรู้แบบชัดแจ้ง เป็นความรู้ที่รวบรวมได้ง่ายจัดระบบแบบถ่ายโดย ใช้วิธีดิจิทัลมีลักษณะเป็นวัตถุเป็นทฤษฎีสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นรหัสในการถ่ายทอดโดยใช้วิธีการที่เป็นทางการ ไม่จำเป็นต้อง อาศัยการสัมผัสกับผู้อื่น 2 ประเภทใน M นะครับ 1. ความรู้ที่ฝังอยู่ในคนเป็นความรู้ที่ได้มาจากประสบการณ์ความสามารถหรือสัญชาตญาณของแต่ละบุคคลนะครับเนาะในการทำความเข้าใจในสิ่งต่างๆ เป็นความรู้สึกที่ไม่สามารถถ่ายทอดออกมาเป็นคำพูดหรือลักษณะโดยได้ง่ายนะครับต่อไปข้อที่ 2 ความรู้ที่ชัดแจ้งนะครับผมเป็นความรู้ที่สามารถรวบรวมถ่ายทอดได้โดยผ่านวิธีต่างๆ เช่นการบันทึกลายลักษณ์อักษรทฤษฎีคู่มือต่างๆครับผม ครับผมต่อไปนะครับจะเป็นสาระหลักของ K.M นะครับ 1. การบ่งชี้ความรู้คือการค้นคว้าและระบุให้ได้ว่าการที่องค์กรจะระบุเป็นเป้าหมายตามวิสัยทัศน์ภารกิจขององค์กรและ คนในองค์กรนะครับจำเป็นต้องรู้อะไรบ้างครับขณะนี้มีความรู้อะไรบ้างอยู่ในแบบใด เช่นอยู่ในเอกสารหลักฐานความรู้หนังสือเวียน หรือในตัวบุคคลและอยู่ที่ไหนอยู่ที่ ขอโทษขออภัยครับ อยู่ในที่ไหนบ้างนะครับ ผมเป็นต้นนะครับเนาะข้อ2นะครับการสร้างและแสวงหาความรู้โดยการสร้างความรู้ใหม่ที่จะเป็นต่อองค์กร การแสวงหาความรู้ภายในองค์กร องค์กรที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับความรู้ที่ต้องการเป็นพิเศษนะครับเนาะการรักษาความรู้ที่มีอยู่ยังเป็นประโยชน์ต่อองค์กรนะครับครับผมสาระแนวคิดของ L.O นะครับเนาะ มุ่งสู่ความเป็นเลิศนะครับและรอบรู้โดยมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตนเองให้ไปถึงเป้าหมาย โดยการสร้างสรรค์ส่วนตัวนะครับเนาะเมื่อลงมือกระทำและต้องมุ่ง สร้างความจำเป็นต่อไปนะครับเนาะสร้างต่อไปเรื่อยๆนะครับเนาะการเรียนรู้ร่วมกันเป็นทีมองค์กรความมุ่งเน้นในให้ทุกคนนะครับ ในทีมมีสำนึกร่วมกันว่าเรากำลังทำอะไรและจะทำอะไรต่อไปอย่างไรจะช่วยเพิ่มคุณค่าแก่ลูกค้าการเรียนรู้รวมกันเป็นทีมขึ้นไป2ครับ2ปัจจัยคือ IQ และ EQ ประสบการณ์กับการเรียนรู้การเป็นทีมนะครับเนาะ ขอเชิญพิธีกรคนสุดสวยต่อไปเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ เราเจอกันต้นคลิปแล้วเนาะ พี่เป็นพิธีกรสุดสวยของรายการนี้เองค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงข้อดีและข้อเสียของการ จัดการความรู้นะคะ หรือเรียกย่อๆว่า K.M นะคะ 1. การเพิ่มประสิทธิภาพ การจัดการความรู้ช่วยในการทำงานที่มี ประสิทธิภาพมากขึ้น ลดการทำงานซ้ำซ้อนค่ะ 2. การตัดสินใจที่ดีขึ้น การมีข้อมูลความรู้ที่ถูกต้องสามารถนำไปสู่การตัดสินใจที่มีข้อมูลพื้นฐาน และ มีเหตุ เป็นผลมากขึ้นค่ะ 3. นวัตกรรม และการแก้ปัญหาการเข้าถึงความรู้และประสบการณ์ที่มีอยู่สามารถช่วยในการสร้างนวัตกรรมใหม่ได้อีกด้วยค่ะ ข้อเสียนะคะ 1. การลงทุนทรัพยากรการจัดการความรู้ต้องการการลงทุนทรัพยากรทั้งด้านเวลาและแรงงานค่ะ 2. ความยากลำบากในการใช้งาน บางองค์กรอาจพบ ความยากลำบาก ในการนำระบบจัดการความรู้มาใช้ และทำให้พนักงานทุกคนมาใช้ได้ค่ะ 3. การรักษาความรู้ที่เก่าและไม่ทันสมัย บางครั้งการจัดการความรู้อาจไม่สามารถแยกแยะระหว่างความรู้ที่เก่าและทันสมัยได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาฟังข้อดีข้อเสียขององค์กรแห่งการเรียนรู้ หรือเรียกสั้นๆว่า L.O นะคะ ข้อดีนะคะ ข้อ 1 การปรับตัวและการเปลี่ยนแปลง องค์กรที่เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้สามารถปรับตัวและรับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. การพัฒนาทักษะและความรู้ส่งเสริมให้พนักงานมีการเรียนรู้และพัฒนาทักษะใหม่ๆอยู่เสมอ 3. การสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เป็นเอกภาพ การมีวัฒนธรรมการเรียนรู้สามารถสร้างความสามัคคีและความร่วมมือภายในองค์กรได้ค่ะ ข้อเสียนะคะ 1. การลงทุนที่สูง การสร้างวัฒนธรรมองค์กรแห่งการเรียนรู้ ต้องการการลงทุนทั้งเวลาเงินทุนและทรัพยากรอื่นๆมากมายค่ะ 2. การเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมองค์กร การเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมองค์กรเพื่อสนับสนุนการเรียนรู้อาจจะใช้เวลาและเกิดความขัดแย้งภายในองค์กรได้ค่ะ 3. การประเมินผลการเรียนรู้ บางครั้งการประเมินผลของการเรียนรู้ และการพัฒนาทักษะใหม่ๆอาจยากต่อการวัดผลประเมินผลค่ะ
มัมมัมมัม good boy good boy มัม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 เก่งมากนโปะ